เออมานี้มานี้จะบอกเอาไหมนี่จับตรงที่เด้อ
ครับ ครับ
หาตรงที่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เสียงแคนแบบนี้ เสียงเว้าแบบนี้ บ่แม่นเสียงผู้ใดดอกครับ เป็นเสียงที่ผมคุ้นเคย และเป็นคนที่เฮ็ดให้ผมมีมื้อนี้
ครับครูครับ ครูครับครูครับ ครูบ่สัวนั่นแหล้วกูคือบ่ปากครูครับครูครับ ครูครับครูครับ
เออ ท่าครูจักคราวเด้อ มื้อนี้ครูสิมาสอนลายใหม่ พากันพร้อมไป
พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวครูครับครูคือมาเรียนดนตรีครับ
หมู่เธอรู้จักแรงบันดาลใจบ่ คนที่เฮ็ดให้ครูรู้ว่าสิ่งที่ครูรักคือหยัง ก็คือตาของครู เป็นหยังครูคือมักดนตรีแม่นบ่ ก็เพราะว่า ชีวิตในวัยเด็กของผม แม้ว่าบ่ได้มีอิหยังเพียบพร้อมคือผู้อื่น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตาให้ผมบ่เคยขาด คือความรัก และสอนให้ผมรักในเสียงแคน
ตา มาผมสิซอย
อ๋อติดซอยตาติหา
ครับ
หลานเอ้ย ตาบ่มีสมบัติอิหยังให้ แต่ให้หลานจำไว้ว่า ให้เฮ็ดในสิ่งที่ฮัก แล้วก็ให้ฮักในสิ่งที่เฮ็ด มันก็สิประสบผลสำเร็จเอง
ครับตา
จำไว้เด้อ
บักขี้แพ้
คนอย่างมึงบ่มีหยังดี
ออกจากทีมไปเลยไป
เหตุการณ์ในมื้อนั้น มันเฮ็ดให้ผมย้อนคิด แล้วคำเว้าของตา มันก็กลับมาเตือนสติผมอีกครั้ง
ให้เฮ็ดในสิ่งที่ฮัก แล้วก็ให้ฮักในสิ่งที่เฮ็ด มันก็สิประสบผลสำเร็จเอง
เออกูรอกูรอ แค่ตัวคิดหยังอยู่วะ
โอ้ยขอชมรมดนตรีวะเพื่อน
ฮะชมรมดนตรี คันตัวคิดดีแล้วเฮาสิจัดให้ไป ไป
ผมอยากเล่นดนตรีครับอ้าย
ก็มาดิครับ
ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมา ผมก็ได้รู้แล้วครับว่า การที่เราเฮ็ดในสิ่งที่เรารัก มันมีความสุขหลายปานใด ขอบคุณครับตา
เอาล่ะนักเรียน วันนี้ครูขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคน ที่พวกเราได้ประสบความสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่ง ขอให้พวกเรารักษาความดีงามนี้ไว้ ครูขอให้พวกเธอทุกคนโชคดี
ตา ตาครับตา
ตาครับตา ผมสอบเข้ามหาลัยได้แล้วครับ
อีหลีติล่ะ
ครับ เอกดนตรีครับตา
โอ้ ตาภูมิใจในตัวหลานหลายเด้อ
ผมเชื่อแล้วครับตา ถึงแม้เราเกิดมาสิมีต้นทุนทางชีวิตบ่เท่าคนอื่น แต่หากเราค้นพบว่า เรารักอิหยัง ก็แค่ตั้งใจเฮ็ดในสิ่งที่เรารัก มื้อหนึ่งเราก็สิประสบความสำเร็จได้ คือจั่งแคนลำฮักของตา ที่เฮ็ดให้ผมมีมื้อนี้